วิดีโอให้นะ เล่นอะไรคะคนดี อ๋ออันนี้วาดรูปอะไรคะ รูปอะไรเงยหน้าขึ้นสิไหนดูหน้าขึ้นวาดรูปอะไรคะ ฮะ รูปอะไรคะ รูปอะไรเนี่ย เหรอหนูอยากเล่นเหรอ เล่นทรายเหรอลูก
เอาหอย
เอาเล่นเลยเล่นเลย ดารินมาเล่นทรายค่ะแต่แดดจะร้อนไปหน่อยมาสาย อ้าว โอ้โหรูปอะไรคะ รูปอะไรคะ
เดี๋ยวเอาหอย
เอา action สิอยากเอาหอยเจ็บหอยเจ็บหอย เจ็บหอยเจ็บหอย
นั่นอะไร
ไม่มาไม่มา โนนาเจเจกำลังเดินมาแล้วโนนาเจเจอะ เจเจเดินมาแล้ว
เจอหอยแล้ว
เจอหอยแล้ว
เจ๊ไม่กินหอยไหม
เจ๊มาเจ็บหอยไหม
ว้าว
เจ็บหอยไหมคะ นี่คือบริเวณ เราลงมาเดินเล่นค่ะ แค่น้ำทะเลค่ะ นี่คือโรงแรมที่เราพักอยู่นะคะ
สวย
สวยไหมคะ วิวสวยไหมคะ ฮะ นี่คือทะเล
เอา
มาเล่นเลยมายืนตรงนี้เลยค่ะ มาเลยไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่มามันมาไม่ถึงหรอกลูกมาไม่ถึง
เอาใจจะมาล้างดูนะ
เย้ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวยายจะกลับกล้องยังไงนะ ยายจะกลับกล้องยังไงนะ อยากเล่นน้ำก็เดินลงมาสิมายายถ่ายให้ เดินลงมาเลย เดินลงมาค่ะ เดินลงมาได้ ไม่เป็นไร มาเลยนี่ยายเดินลงมาแล้วเนี่ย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  เนี่ยยายอยู่น้ำแล้วนะเห็นไหมยายลงน้ำแล้วนะเนี่ยน้ำ นี่ไงน้ำ นั่นน่ะขึ้นทะเลมาแล้ว